คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับผมมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับกดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ สูตรก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับแตก3ตัวนะครับแอดคิมเม็ดเดียวนะครับบวกได้อยู่ที่4นะครับก็มา4 2 2 5 4นะครับแตก3ตัวเต็มๆนะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้อง ที่มีความโชคดีนะครับก็ได้คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทอง แอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่านะครับไปรับชมพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับแอดก็มีเลขธูปนะครับผมบารมีเหรียญหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับมาแบ่งปันนะครับงวดที่แล้วจุดขอโชคได้454นะครับเต็มๆนะครับ54บน นะครับเลขธูปบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านก็ให้โชคนะครับผม54บนนะครับงวดที่แล้วก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาก็ได้โชคดีกันหลายท่านอยู่นะครับกับเลขธูปปู่นะครับแอดก็มาจุดขอโชคนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ก็จดไว้แคปไว้นะครับผม FC พี่น้องนะครับเดี๋ยวจะว่าแอดคิมพารวยแอบแซบเลขธูปไม่ได้แอบแซบนะครับ โอเคนะครับผมก่อนจะไปรับชมเราก็มาสรุปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักหวยลาวพัฒนาเงินล้านคนลาวนะครับ สรุปแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในเดือน ในปีพ.ศ. 2000นะครับผม567เดือนมกราคมนะครับเดินทางมาถึงครั้งที่6ครั้งนะครับผมเข้าทั้ง6เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้านะครับยังไม่หลุดไม่ลุยนะครับก็ยังถือยังมาดีต่องวดอยู่นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับ ก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับแนวทางนะครับผมพี่น้องก็สอบออกอยู่ที่154 254นะครับบางที่เอา15เป็นข้อสอบล่างนะครับบางที่เอา54บางที่เอา42บางที่เอา54สำหรับ254บนด้วยกันนะครับวันนี้เม็ดเดียวไอ้คิมเจาะได้อยู่ที่4นะครับ เข้านะครับผม FC พี่น้อง5442แล้วก็แตก3ตัวนะครับแตก3ตัวเต็มๆแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากจะชมสูตรมังกรทองนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับตารางมังกรทองงวดที่แล้วก็แตก3ตัวนะครับ แอดก็จะใช้สูตรตารางมังกรทองในการคิดคำนวณนะครับ ก็มี3สูตรนะครับสำหรับแอดก็มีสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรดนดีนะครับใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยแล้วก็ข้อสอบลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยนะครับหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยแล้วก็ลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับเป็นเลขกำลังวันนะครับก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนแอดก็จะคำนวณในวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์นะครับออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับ ก็จะมาสรุปย่อๆให้ดูสำหรับข้อสอบไทยนะครับออกวันเสาร์นะครับไอ้คิมจับได้8เม็ดเดียวมานะครับผมพี่น้อง89นะครับเลข คัดพิเศษให้อยู่นะครับ8กับ5นะครับ2ตัวเด่นนะครับ4ก็มานะครับ4 4ถ้ามา8 5 4สวยเลยนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับวันจันทร์มังกรทองนะครับไอ้คิมจับได้4แล้วก็2เลขนอกตารางเข้านะครับ4 5 2นะครับเจาะแตกด้วยนะครับ3ตัวแอดก็ขอแสดงความดีกับพี่น้องที่มีความโชคดี ต่อไปก็เป็นวันพุธนะครับผมพี่น้องก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9เลข1กับเลข0คือเลขส่วนเกินก็สามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกัน แอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับผมพี่น้องที่เคารพรักชุดวินในตารางนะครับประมาณสัก6ตัวนะครับสูตรมังกรทองทั้งหมดเลยก็จะมีเลข0เลข0เลข1เลข5เลข2เลข4แล้วก็เลข8นะครับ025นะครับ0251468นะครับ025 025148นะครับ สำหรับเม็ดเดียวนะครับชอบค่อยตามนะครับสายวิ่งสายรูดเน้นนะครับผม เน้นรูดนะครับอยู่ที่1นะครับอย่าลืมชุดรองนะครับ งวดที่แล้วเข้าเม็ดเดียวเต็มเบ้ลเลยนะครับ เข้าตัวรองด้วยนะครับงวดที่แล้วนะครับรองให้อยู่ที่5นะครับ5หรือ4นะ5นะครับผมรองอยู่ที่5นะครับเข้าตัวรองด้วย นะครับสำหรับ1นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับสายวิ่งนะครับ เน้นวิ่งก็ได้เน้นรูดก็ได้นะครับอยู่ที่1นะครับก็จะมี0 1 4 1 14นะครับแล้วก็ เลขนอกตารางนะครับจะให้เลขนอกตารางด้วยนะครับก็คือ1 1 7 7 1 1 6 6 1นะครับเลขนอกตารางนะครับหรือว่ากลับหัวเป็น19ก็ได้นะครับพี่น้องสำหรับเลขนอกตารางนะครับก็คือเลข9นะครับที่ไอคิมขัดออกไปนะครับตามนี้นะครับสำหรับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับก็คือ1นะครับงวดที่แล้วก็คือ4เข้าอยู่นะครับ ก็ระวัง41นะครับ61หรือว่า91เพื่อความชัวร์นะครับสำหรับในกลุ่มแอดจะให้ประมาณ5คู่นะครับอาจจะมี17นะครับหรือว่า18นะครับเดี๋ยวคิวจะบวกสูตรผสมจะมีเลขผสมให้ด้วยนะครับสำหรับในกลุ่มแอดจะเจาะให้5คู่นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรัก หรือพี่น้องที่จับเป็น01 21 41 51 81ก็ได้นะครับ FC พี่น้องสำหรับใครที่กลัวพลาดนะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันก็จะเยอะถ้าเจาะ5คู่6คู่โอกาสพลาดมันก็จะน้อยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชอบ1นะครับแอดคิมจะรองให้นะครับอย่าลืมชุดรองบางทีก็มาชุดรองรอง4นะครับเรียกหัวตารางเลยนะครับ4เด่นๆนะครับเน้นนะครับผมสายวิ่งสายรูดชอบนะครับบางทีก็มาชุดรองนะครับอย่าลืม ก็จะมี04นะครับ42แล้วก็45นะครับหรือ FC พี่น้องจะเป็น40 41 42 45 48ก็ได้นะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักตามนี้นะครับสำหรับเด่น4สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบ4นะครับแอดจะลองให้ตัวสุดท้ายนะครับผมบางทีก็มาทั้ง3ตัวเลยนะครับชุดรองบางทีก็มา1ตัวนะครับสำหรับหลุดเลยยังนะครับ อันนี้คือ เน้นนะครับรอง รูดนะครับอยู่ที่5ก็จะมี05 15แล้วก็25นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรองของเรานะครับจดไว้แคปไว้นะครับคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะบางท่านว่าไอ้คิมเม็ดเดียวทำไมเยอะจังนะครับเม็ดเดียวเน้นๆคือ1นะครับไม่งงอันนี้คือรองบางท่านก็ชื่นชอบอยากได้ตัวรองนะครับแอดคิมหนูกลัวจังเลยชุดเม็ดเดียวถ้ามันไม่มาเดี๋ยวมันจะเสียวแวบๆ <laughs> อยากได้ตัวรองให้นะอันนี้คือรองเนาะใจตรงกันนะครับ สำหรับ FC มิรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะให้จับคู่จับวินในตารางได้เลยมีสิทธิ์เข้าทุกตัวงวดที่แล้วแตก3ตัว4 5 2นะครับแอดก็จับในตารางแตกเหมือนกันนะครับ4 5 2นะครับ สำหรับชุด4ตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ที่นะครับ8 4 5 1นะครับ8 1 5 4นะครับก็จะเป็นอยู่ที่5 5 1 4นะครับก็จะเป็นอยู่ที่ เลขนอกตารางนะครับ92นะครับ8448นะครับเลขนอกตาราง แล้วก็85 81เลขในตารางนะครับจะคัดให้ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดเด่น นะครับผมมีสีพี่น้องชุดเด่น4ตัวนะครับงวดที่แล้วก็แตก3ตัวนะครับผม สำหรับ6ตัวนะครับ FC พี่น้องก็ที่เคารพรักนะครับก็จะเป็นอยู่ที่6 1 5 5 1 4นะครับอันนี้คือ6ตัวนะครับจดไว้แคปไว้นะครับสำหรับเบิ้ลแอดกันให้44ไอ้11 44แล้วก็55นะครับกันให้3คู่นะครับสายเบิ้ลนะครับ FC พี่น้องที่เคารพรักจดไว้แคปไว้นะครับกัน66ให้ตัวหนึ่งนะครับสายเบิ้ลก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสูตรจากทางช่อง X ทีมนำโชคพารวยก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดเม็ดเดียวเน้นๆก็ที่แล้วก็เข้า4นะครับแตก3ตัว542 54 42เด้งๆนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็ลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตาม นะครับให้ทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบสูตรมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือน ในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ FC มิตรรักนะครับอยากได้นะครับก็สอบเลขวิ่งชอบเลขวิ่งล่างชอบเลขวิ่งบนนะครับคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับแอดก็จะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ FC พี่น้องไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ